ย้อนไปกว่า 300 ปี ณ แผ่นดินอยุธยา มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงวางรากฐานความรุ่งเรืองให้แก่เมืองลพบุรี และเชื่อมโยงสยามกับนานาอารยประเทศ พระองค์คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสเสน่ห์ของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่จัดขึ้นทุกปี ณ เมืองลพบุรี เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญของอาณาจักรอยุธยา รู้หรือไม่ครับ ลพบุรีไม่ใช่แค่เมืองเก่า แต่เคยเป็นเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งของสยาม ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์โปรดให้สร้างพระนารายณ์ราชนิเวศ เป็นพระราชวังฤดูร้อน และทรงใช้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางของการปกครองและการต่างประเทศ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์จึงเป็นงานที่ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ลองจินตนาการดูครับ เมื่อคุณได้สวมใส่ชุดไทยเดินกลางพระนารายณ์ราชนิเวศ ได้เห็นขบวนเสด็จอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนารายณ์ ได้สัมผัสบรรยากาศตลาดย้อนยุคที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของขนมไทย และเสียงเพลงพื้นบ้านของชาวอยุธยา ใช่แล้วครับ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะได้หวนคืนสู่ยุคแห่งความรุ่งโรจน์ สมเด็จพระนารายณ์มิใช่เพียงนักปกครอง หากแต่ทรงเป็นนักการทูตผู้ชาญฉลาด พระองค์เปิดประตูสยามสู่โลกกว้างด้วยสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส โปรตุเกส เปอร์เซีย และจีน ทรงส่งราชทูตไปยังพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส และนี่คือเหตุผลที่งานนี้มีการแสดงทางวัฒนธรรมจากนานาชาติ รวมถึงการจำลองเหตุการณ์สำคัญๆอย่างคณะราชทูตโกษาปาน และพิธีต้อนรับคณะราชทูตต่างแดน งานนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่งานรื่นเริง แต่เป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจ เป็นการย้อนรอยอดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน และเป็นโอกาสให้เราได้รำลึกถึงพระปรีชาสามารถของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินไทย ดังที่ท่านว.วัชระเมธีเคยกล่าวไว้ว่า หากเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างถ่องแท้ เราจะเห็นอนาคตของตนเองได้อย่างกระจ่างแจ้ง ดังนั้นครับ มาเถอะครับ มาสัมผัสเสน่ห์ของลพบุรี มาร่วมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ แล้วท่านจะรู้ว่าอดีตไม่เคยจากเราไปไหน แต่กำลังบอกอะไรบางอย่างแก่เราทุกคน